ใน EP ที่ 2 เราจะมาโฟกัสในพลังงานไฟฟ้า เราสามารถหาความต้านทานรวมได้จากเทคนิคลัดเลยครับ นั่นก็คือเอาความต้านทานตั้งแล้วหารด้วยจำนวนชั้น ความต้านทานรวมในวงจรนั้นจะมีค่าเท่ากับ 3 โอห์ม สวัสดีครับน้องๆครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคิดสอบติด และเรามาเจอกันใน EP ที่ 2 แล้วนะครับ และสำหรับ EP นี้เราจะมาเริ่มต้นใน part ฟิสิกส์กันก่อนนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่าหัวข้อไหนที่มันออกมากในส่วนของเป็นฟิสิกส์อยู่ข้างหลังพี่เฟรนเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ พลังงานไฟฟ้าครับจะเป็นหัวข้อที่ออกมากที่สุดเป็นอันดับแรกรองลงมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของแรงแรงลับ แรงเสียดทาน รวมถึงแรงลอยตัวนั่นเอง จะเป็นส่วนที่ออกรองลงมานั่นเอง และวันนี้ใน EP ที่ 2 เราจะมาโฟกัสใน 2 หัวข้อนี้ เราไปเริ่มต้นกันที่หัวข้อแรกกันก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือเรื่องของพลังงานไฟฟ้า เวลาพี่เฟรนพูดถึงพลังงานไฟฟ้านั้นเนี่ย มันไม่ได้ออกในทุกหัวข้อย่อยนะ มันจะมีเรื่องที่ออกมากและออกบ่อยเป็นพิเศษ และเรื่องนั้นนั่นก็คือเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้า และเมื่อพี่เฟรนพูดถึงการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ย พี่เฟรนเชื่อว่าน้องหลายคนนะครับ ก็คงจะต้องนึกถึง 1. การต่อไฟฟ้าแบบอนุกรม กับ 2. การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนาน และทั้งสองแบบเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไร วันเนี้ยจะมาสรุปให้น้องได้เข้าใจอย่างกระชับเลยครับ เริ่มต้นจากการต่อแบบอนุกรมก่อน ถ้าพี่เฟรนมีวงจรไฟฟ้าต่อแบบอนุกรมดังภาพที่น้องเห็นอยู่บนหน้าจอ มีหลอดไฟอยู่ 2 หลอดครับ แต่ละหลอดถูกสมมุติว่ามีความต้านทานเท่ากัน นั่นคือ 6 โอห์มกับ 6 โอห์มตามลำดับ และไปต่อเข้ากับความต่างศักย์ไฟฟ้ารวม 10 โวลต์ น้องจะเห็นนะครับว่าเราสามารถหาความต้านทานรวมในวงจรนั้นเนี่ยได้โดยการเอา 6 โอห์มบวกกับ 6 โอห์มคำตอบที่น้องได้จะมีค่าเท่ากับ 12 โอห์มครับ นี่คือจุดแรกที่น้องแอบสังเกตได้ทันทีครับว่าเมื่อน้องต่อวงจรแบบอนุกรม ความต้านทานรวมในวงจรนั้นเนี่ยมันจะมีค่ามากขึ้น และเมื่อความต้านทานมันมีค่ามากขึ้น กระแสไฟฟ้าที่จะไหลในวงจรนั้น มันก็จะไหลได้น้อยลง นี่คือจุดแรกจุดเด่นของการต่อแบบอนุกรม ส่วนจุดเด่นที่2นะครับ ถ้าเราไปโฟกัสที่ความต่างศักย์ที่ตกค่อมหลอดไฟในแต่ละดวง น้องจะเห็นได้ว่า เนื่องจากความต้านทานมันมีค่าเท่ากัน มันก็จะแบ่งกันไปอย่างละ 5 โวลต์ และทั้งหมดนี้ก็เลยออกมาเป็นการต่อไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเอง ต่อมาครับ การต่อแบบที่ 2 เขาเรียกว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนาน ลักษณะก็จะแตกต่างกันครับดังภาพที่น้องเห็นหลอดไฟ2ดวงเหมือนเดิมฮะแต่จากต่อที่เป็นเส้นเดียวมันจะต่อแยกกันมาเป็น2เส้น และก็ต่อเข้ากับความต่างศักย์ไฟฟ้ารวม10โวลต์เหมือนเดิม เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะมีวิธีในการหาความต้านทานรวมนั้นอย่างไรพี่เฟนมีเทคนิคมาฝากน้องครับถ้าน้องมีการต่อแบบขนานและบังเอิญว่าความต้านทานของตัวต้านทานนั้นมีค่าเท่ากันด้วยเราสามารถหาความต้านทานรวมได้จากเทคนิคลัดเลยครับนั่นก็คือเอาความต้านทานตั้งแล้วหารด้วยจำนวนชั้นที่มันต่อขนานกันอย่างภาพนี้มันต่อกัน2ชั้นน้องก็เอา6ตั้งแล้วหารด้วย2ความต้านทานรวมในวงจรนั้นจะมีค่าเท่ากับ3โอห์มข้อสังเกตนะครับจาก6ขนานกับ6ขนานเสร็จแล้วน้องจะเหลือ3โอห์มมันมีค่าน้อยลง และเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามันมีค่าน้อยลงจริงนะฮะถ้าพี่เฟนมีการเอาหลอดไฟอีกดวงหนึ่งขนาด6โอห์มไปต่อซ้อนกันเป็น3ชั้น ความต้านทานรวมในวงจรนั้นก็จะเอา6ตั้งแล้วหารด้วย3ซึ่งเป็นจำนวนชั้นของการต่อขนานน้องจะสังเกตได้ว่าคำตอบที่ได้ออกมานั้นจะเหลือเพียงแค่2โอห์มเท่านั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่ายิ่งขนานความต้านทานนั้นก็จะยิ่งมีค่าน้อยลงและเมื่อความต้านทานนั้นมีค่าน้อยลงกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปในวงจรขนานมันจะมีค่ามากขึ้นและนี่คือจุดที่เป็นจุดเด่นของการต่อแบบขนานและเป็นจุดที่ทำให้ขนานกับอนุกรมนั้นเป็นจุดที่แตกต่างกันด้วย และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับไม่ว่าน้องจะต่อหลอดไฟขนานขึ้นไป2ชั้น ขนานขึ้นไป3ชั้นหรือขนานขึ้นไปกี่ชั้นก็ตามความต่างศักย์ที่ค่อมตัวหลอดไฟในแต่ละดวงนั้นก็ยังคงมีค่าเท่ากับ10โวลต์เท่าเดิมและเท่ากันในทุกๆชั้นนั่นเองทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าเป็นการต่อวงจรไฟฟ้านะครับและถ้าน้องเข้าใจแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าจากบทสรุปไปเมื่อกี้เนี่ยเวลาเราไปเจอโจทย์จริงเราจะสามารถทำโจทย์ได้ในเวลาอันรวดเร็วและได้ถูกต้องหรือไม่เราไปเริ่มต้นกันที่ข้อแรกครับ ข้อนี้อ่านโจทย์ไปพร้อมกับพี่เขาบอกว่าวงจรไฟฟ้าวงจรหนึ่ง มีความต้านทาน R1 เนี่ยอยู่แล้ว1ตัว หลังจากนั้นนะครับเขาก็เอาตัวต้านทาน R2 เนี่ยไปต่อเพิ่มแต่โจทย์ไม่ได้บอกนะว่าเอาไปต่อแบบขนานหรือแบบอนุกรม แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือว่าเมื่อต่อไปแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้าในวงจรเนี่ยมันมีค่าทำไมครับมันมีค่าเพิ่มขึ้น ตอบพี่เฟรนให้ชื่นใจหน่อยครับถ้ากระแสไฟฟ้าในวงจรมันมีค่าเพิ่มขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าความต้านทานรวม ในวงจรนั้นเนี่ยมันจะต้องมีค่าลด มันจะต้องมีค่าลดลง และแน่นอนครับการต่อวงจรแบบไหนล่ะครับที่จะทำให้ความต้านทานมันมีค่าลดลงคำตอบก็คือมันจะต้องต่อแบบขนานเพราะยิ่งขนาน เยอะเท่าไหร่ความต้านทานก็น้อยลงเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เราสรุปมาก่อนหน้านี้ และถ้าน้องโฟกัสว่ามันต้องขนานแน่ๆ ไปอ่าน choice ด้วยความรวดเร็วครับ choice ข้อที่ 1 กับ choice ข้อที่ 2 เราก็จะตัดทิ้งไปได้ ทันนะ หลังจากนั้นครับโจทย์ถามต่อว่า แล้วความต่างศักย์ ที่ค่อมตัวต้านทานไฟฟ้า R1 เนี่ยจะเป็นอย่างไร จากข้อสรุปที่น้องได้เห็นก่อนหน้านี้ เราจะเห็นได้ว่าจุดเด่นของการต่อแบบขนานก็คือว่าไม่ว่าน้องจะต่อขนานเป็นกี่ชั้นก็ตาม ความต่างศักย์ที่ตกค่อมตัวต้านทานหรือหลอดไฟในแต่ละดวงนั้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากันและเท่าเดิมเสมอ ดังนั้นคำตอบที่เราจะตอบได้สำหรับข้อนี้ครับ ก็ไม่ยากเลยครับ ต้องต่อแบบขนาน และความต่างศักย์ไฟฟ้านั้นมีค่าเท่าเดิมคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อที่ 4 ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำหลักการเราเข้าใจหลักการของการต่อวงจรไฟฟ้าได้ เวลาเรามาเจอโจทย์จริงนะ เราแทบจะไม่ต้องขีดเขียนอะไรเยอะเลยครับ เราอ่านเสร็จปุ๊บเรารู้เลยว่าความต้านทานต้องลดหรือความต้านทานต้องเพิ่ม และต้องต่อแบบไหน และถ้าต่อไปแล้วความต่างศักย์จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ทั้งหมดนี้คือข้อแรกประเดิมใน EP ที่ 2 นะครับ แต่ EP นี้ยังไม่จบแค่นี้ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญ และนี่คือเรื่องของแรง และข้อสอบโฟกัสไปเยอะมากครับ ในเรื่องของแรงพยุงหรือว่าแรงลอยตัวนั่นเอง ข้อสอบจะเป็นอย่างไรในข้อที่ 2 เราไปดูพร้อมกับพี่เฟรนครับ ข้อนี้เราไปอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะครับเขาบอกว่านำวัตถุชนิดเดียวกัน น้ำหนักเท่ากัน ใส่ในของเหลว 3 ชนิดดังรูป คำถามนะครับ ของเหลวชนิดใดมีแรงพยุงมากที่สุด น้องมองจากภาพนะ แม้ว่าของเหลวมันจะต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันทั้ง 3 ภาพนี้คือ วัตถุทั้ง 3 ก้อนมันคือก้อนเดียวกัน ดังนั้นมวลของมันก็เท่ากัน นี่คือจุดแรกที่มันเหมือนกัน จุดที่ 2 ครับที่มันเหมือนกันก็คือว่า วัตถุที่อยู่ในของเหลว A เนี่ยมันก็ ทำไมฮะจมอยู่ที่ก้นอยู่นิ่งๆ วัตถุที่อยู่ในของเหลว B มันก็ลอยปิ่มของเหลวอยู่นิ่งๆ และวัตถุที่อยู่ในของเหลว C มันก็ลอยเหนือผิวของเหลวอยู่อะไรครับ อยู่นิ่งๆเหมือนกัน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสิ่งที่เหมือนกันเป็นกรณีที่ 2 คือ วัตถุทั้ง 3 ก้อนมันอยู่นิ่งๆ และการที่มันอยู่นิ่งๆ แบบนี้ แปลว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุลเหมือนกันทั้ง 3 กรณี และพี่เฟรนจะทำการวิเคราะห์ทีละกรณีให้น้องได้เห็นและเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจนนะครับ เริ่มต้นที่กรณีที่ 1 ถ้าพี่เฟรนเนี่ยทำการแตก free body diagram เราจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีน้ำหนักเนี่ยตกลงมาเป็น mg และวัตถุมันสัมผัสก้นภาชนะ มันก็จะเกิดแรงที่ภาชนะเนี่ยดันวัตถุขึ้นไป นั่นคือแรง N และก็เกิดแรงพยุงในทิศขึ้น สมมุติว่ามันคือ FA ในสภาวะสมดุลนะครับ ถ้าเราจะเขียนสมการ เราก็จะได้ว่าแรงที่ขึ้นบนเท่ากับแรงที่ลงล่าง สิ่งที่น้องจะเห็นก็คือ FA บวก N จะมีค่าเท่ากับ mg และถ้าน้องย้ายข้างสมการนะครับ น้องจะได้ FA หรือว่าแรงพยุงเนี่ยเท่ากับ mg แล้วก็ทำการลบ n ทิ้ง แน่นอนครับ สิ่งที่พี่เฟนได้ออกมาก็คือ FA นั้นเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า mg แน่ๆ เพราะมันมีค่าเท่ากับ mg แล้วลบ n ทิ้ง n ไม่รู้ครับว่าคืออะไรและไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ เมื่อมันลบไปแล้ว แรงพยุงที่เกิดขึ้นในของเหลว A มันจะน้อยกว่า mg หรือน้ำหนักกว่าของวัตถุ นี่คือกรณีแรก ส่วนกรณีที่2นะครับ ถ้าเราไปทำการวิเคราะห์ในทำนองเดียวกัน น้องจะพบว่า แรงที่ตกลงมาด้านล่างเหมือนเดิมครับ ก็คือน้ำหนัก mg แรงพยุงของของเหลว B ที่ดันขึ้นข้างบน สมมุติว่าคือ FB ในสภาวะสมดุลวัตถุลอยนิ่งๆ FB ก็จะมีค่าเท่ากับ M ก็จะมีค่าเท่ากับ mg นี่คือกรณีที่ 2 และถ้าพี่เฟนเปรียบเทียบกรณีที่ 2 กับกรณีแรก ก็จะเห็นได้เลยว่าของเหลว B นั้นเนี่ยมีแรงพยุงที่มากกว่า เพราะมันเท่ากับ mg ส่วนของเหลว A มันน้อยกว่า mg ดังนั้นของเหลว A พี่เฟนตัดทิ้งไปเลย มันไม่ใช่แรงพยุงที่มากที่สุดแน่ๆ ดังนั้นพี่เฟนไปดูต่อในของเหลว C ฮะ และก็ทำการเขียน Free Body Diagram เหมือนเดิม ก็มีน้ำหนักตกลงมาเป็น mg แล้วก็มีแรงพยุงของของเหลว C ขึ้นไปเป็น FC ในสภาวะสมดุล FC กับ mg นั้นก็ต้องมีค่าเท่ากัน และถ้าน้องทำการเปรียบเทียบระหว่าง B กับ C มันไม่มีใครมากสุดครับ เพราะมันมีค่าเท่ากับ mg เหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้โจทย์ถามว่าข้อไหนมากที่สุด มันเลยต้องตอบ 2 ข้อครับ 1 ก็คือของเหลว B ก็มากสุด ของเหลว C ก็มากสุด ดังนั้นทั้ง 2 ตัวนี้เลยเป็นแรงพยุงที่มากที่สุดสำหรับข้อนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจากแอนิเมชันเมื่อกี้ก็ทำการเปรียบเทียบและได้ผลลัพธ์ของข้อนี้ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้น EP ที่ 2 ฝากน้องอย่างรวดเร็ว 2 ข้อ ทั้งการต่อวงจรไฟฟ้า ทั้งการวิเคราะห์แรงพยุงว่าเคสไหนคือแรงพยุงที่มากที่สุด และเชื่อได้ว่าถ้าน้องเข้าใจนะ ข้อสอบที่จะเจอใน part ฟิสิกส์เนี่ยก็จะไม่ใช่ข้อสอบที่ยากอีกต่อไป และทั้งหมดนี้คือ EP ที่ 2 นะครับ แต่ยังไม่ได้จบแค่ EP 2 แต่ EP หน้าเราจะยังคงกลับมาเจอกันเหมือนเดิม แต่เราจะกลับมาเจอใน part ของวิทยาศาสตร์กายภาพ จะยากหรือง่ายกว่านี้ รอติดตามชมใน EP ต่อไปฮะ EP นี้จบไว้แค่นี้สวัสดีครับ